เฮโยสวัสดีวัยรุ่นชาว ARK กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Ultimate Edition Mobile นะครับก็เป็น ARK ภาคใหม่ล่าสุดของเรานะครับ EP นี้ก็ดำเนินมาเป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมของพี่คือจับเจ้า Yutyrannus นะครับน้องๆเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะมี buff วิเศษนะครับก็คือ buff ช่วยทีมนะฮะทำให้เรานะครับมีแบบ สุขภาพที่ จะบอกว่าไงดีอะไดโนเสาร์ของเรานะครับจะได้ buff นะครับเสริมความแข็งแกร่งให้นะครับอึดขึ้นรีเลือดไวขึ้นนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวที่มีส่วนสำคัญในการเข้าไปพิชิตบอสเลยนะครับน้องๆขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัว buff อย่างเจ้า Yutyrannus นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเจ้า Yutyrannus กันนะครับน้องๆแต่ก่อนจะไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ณจุดๆนี้ก่อนนะครับเกม ARK Mobile ของเรานะครับตอนนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดติดอันดับหนึ่งแล้วนะครับบอกเลยว่าถูกใจมากๆเลย แล้ววันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับที่พี่อยากจะขอให้น้องๆนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสนั่นเองแต่ว่ามันเลยไปแล้ววัน <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะอยากจะอวยพรเฉยๆนะครับน้องๆก็ด้วยความรักและเป็นห่วงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเดินตามหาเจ้า Yutyrannus กันเลยดีกว่าครับน้องๆส่วนใครที่อยากจะแบบพูดคุยกับพี่การแบบสดๆแบบ real time นะครับเราก็มีการไลฟ์สดกันทุกวันนะฮะในช่อง 1HAPPY ของเราเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับอาจจะมี late นิดหน่อยนะครับแต่ก็มาทุกวันแน่นอนโอเคถ้าใครอยากเจออยากมีอะไรอยากจะร่วมสนุกกับคำพูดหรือว่าอยากจะคุยอะไรมีข้อมูลอะไรดีๆก็สามารถมาถามมาบอกกันได้หมดเลยนะครับน้องๆโอเคก็ได้เวลาละออกผจญภัยกับเจ้าคาชาโรดอนของพี่นะฮะน้องๆ <laughs> ตัวตึงตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรอันตรายใครเข้าใกล้ระวังดีๆนะเห็นเดินแบบเก้งก้างแบบนี้บอกเลยว่าเอาเรื่อง <laughs> โคตรอึดใครไปดูนะครับคลิปที่พี่การเปิดให้นะครับระหว่างเจ้าคาชาปะทะกีก้านะครับบอกเลยว่าโหต้องใช้กีก้าถึง5ตัวกว่าจะล้มไอ้คาชาป่าได้นะโคตรตึง <laughs> วิธีหาเจ้า Yutyrannus นะครับก็ไม่ยากนะมันชอบคำรามแต่ว่านั่นไงพูดอายุยืนนะเนี่ยไอตัวเนี้ยโอ้โหพูดปุ๊บก็เจอพับเลยครับน้องๆเอาละเนื้อแกะเราก็มีแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่จะจัดการมันเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวรอให้มันแบบว่ามาติดบั๊กตรงหน้าผากก่อนนี่ประสบการณ์เรามากกว่า100 ปี <laughs> อาศัยอยู่ในเกม ARK มาตั้งแต่แบบเด็กจนผู้ใหญ่แล้วนะครับตอนนี้กูไม่ใช่ปัญหาในการจับตอนนี้นะครับพี่ก็มีกระสุนเยอะอยู่นะครับน้องๆก็มีหน้าไม้ระดับสีม่วงด้วยที่ได้จากการสังหารเจ้าอัลฟาทูเรกเมื่อวานนะฮะ EP ล่าสุดของเรานั่นเองที่เอากีก้าไปจัดการมานะได้มาเป็นหน้าไม้ระดับสีม่วงด้วยไม่รู้ว่าจะทำค่าสลบใส่เจ้า Yutyrannus ไหวหรือเปล่านะตอนนี้ก็ลองยิงไปเรื่อยๆครับน้องๆแต่ก็พี่คาดเดาว่าน่าจะไหวอยู่นะแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับน้องๆคือสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะฮะเนื่องจากอาวุธของเรานะครับเป็นอาวุธธรรมดานะดังนั้นก็เตรียมนะครับในส่วนของลูกดอกยาสลบมาเยอะๆนะครับถ้าจะมาจับพวกมันนะเพราะว่าค่าสลบมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อาวุธของเรานั้นทำค่าสลบได้ค่อนข้างเบานะดังนั้นก็นะจะไปจับตัวอะไรอย่าลืมนะครับน้องๆเตรียมกระสุนให้พร้อม พี่นี่จัดมาทั้งแบบกระสุนแมงกะพรุนแล้วก็ลูกดอกยาสลบกันเลยเอ้ยกระสุนแบบ narcotic แล้วก็ลูกดอกยาสลบกันเลยทีเดียว โอ้โหเฮ้ยจะไปแล้วสงสัยจะสลบแล้วน้อง เฮ้ยพี่ว่ามันน่าจะสลบแล้วครับน้องวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้วโอ้แบบนี้พี่ก็ยิ้มหวานนะเซไอ้หนูเสร็จพี่แล้วตามเก็บงานครับน้องๆ <laughs> ตามเก็บงานจังหวะนี้จะไปไหนไอ้หนูไปอยู่กับพี่ซะอุ้ยหินบังอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายกูตายกูตายโอ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โหเกือบไป ไอ้บ้าเอ้ยโดนล่อซื้อให้แล้วโอ้โห ไอ้หมอนี่แกมันจะฉลาดเกินไดโนเสาร์ไปแล้วโอ้โหมันล่อซื้อไอ้เราก็ซื้อซะด้วยดิโอ้โหพี่มันใส่เปย์ไงไอ้ชิปเบงแกนี่ทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าอยู่ไทยเลยนะ ไอ้นี่มันเหลี่ยมเกินไปนะบางทีนะน้องๆโอ้โหไอ้นี่มันเหลี่ยมจัดทุกคนระวังมันดีๆนะโอ้โห อันตรายสุดๆโอ้โหนี่แหละคือความน่ากลัวของมัน เอา ไปอีกแล้วโอ้โหอยู่ไม่นิ่งเลยหมอนี่นี่นะครับคือเหตุผลที่พี่นะครับเขาร้องขอให้น้องๆนะครับสร้างกับดักนะเวลาจะจับสิ่งมีชีวิตในแผนที่ใหม่นี้นะครับน้องๆอาร์คภาคใหม่นี้นะครับเป็นไปได้นะครับมีกับดักไว้จะดีที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นกับดักธรรมชาติหรือว่ากับดักที่เราสร้างเองนะถ้ามีไว้จะช่วยให้เราจับมันได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่ไหวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้นี่มันตัวเล็กแต่มันดุจังโอ้โหน้องดูดิอุ้ยหายแล้วใจเย็นๆนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ passive ไว้ passive ไว้อุ้ยติดหายยิงมุมนี้ได้ไหมเนี่ย ขยับหน่อยขยับหน่อยไอ้หนูโอ้ยทำไมแรงกัดมันเยอะจังวะเนี่ยโอ้โหน้องมันกัดทีปิวเลยโอ้โหถ้าพี่ตกไปนี่ไม่ต้องสืบน่าจะโดนทีเดียวไส้แห้งส่งไปเกิดบ้านแน่นอน <laughs> อุ้ยเดี๋ยว ไอ้บ้านี่เดี๋ยว ปุ๊บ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 มานี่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 ลอยติดหน้าผาดิ เอ้าเฮ้ย เฮ้ยลอยติดหน้าผาไม่ติดแต่ว่าอยู่แบบนี้ก็สบายอ้าว โอ้โห เฮ้ยเหลือจะเชื่อตกจากที่สูงตายโอ้โหแต่โชคดีมันยังอยู่ที่เดิมรอบนี้พี่เอาแมงปอมาด้วยน้องนี่เอามาหิ้วเลยนี่ไม่ไหวแล้วต้องเจอแบบสูตรใหม่ฮะวัยรุ่นยุคใหม่เขาใช้แมงปอนี่ มาเอาของคืนมาก่อน มาให้หมดใส่เสื้อผ้าด้วยนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยส่วนแกน่ะเป้านิ่งแบบนี้ก็สบายโอ้โหจุดนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นภาคเก่าภาคใหม่นะก็ยังเป็นจุดที่เราสามารถใช้จับสิ่งมีชีวิตได้ดีสุดๆไปเลยนะครับน้องๆ <laughs> บักน้ำแข็งโอ้โหแบบนี้พี่ก็ยิงฟรีอีสปอร์ตแต่บอกเลยว่าลูกดอกน้องต้องพอนะพี่บอกเลยแต่พี่ก็เตรียมมาแน่นอยู่นะก็น่าจะเรื่อยๆนะครับน้องๆ <laughs> ยิงฟรีๆแบบนี้มันจะทำอะไรได้ยาวๆไปครับทุกคน โหเมื่อไรจะหลับเนี่ยยิงจนหน้าไม้หมดลูกไปแล้วเอ้านี่เรียบร้อยโอ้โหโคตรนานโอ้ยดีนะมันติดบั๊กนี่แหละครับคือเหตุผลที่ร้องขอให้น้องๆนะครับทำกับดักเฮ้ยเลยยิงจนหน้าไม้อ่ะกระสุนแบบเกือบ200นัดหมดอ่ะทุกคนโอ้โหตามด้วยลูกดอกยาสลบอ่ะโอ้โห ถ้ามีน้อยกว่านี้บอกเลยว่าไม่สลบแน่นอนโอ้โห ไหนเนื้อแกะขอเนื้อแกะหน่อยครับตัวนี้โอ้ยอาหารโปรดของไดโนเสาร์หลายตัวบอกเลยว่าสัตว์กินเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเนื้อแกะนี่คือเนื้อสวรรค์ของพวกมันเลยนะครับน้อง ซีฟู้ดสุดอร่อยบอกเลยนะครับ เอาของอร่อยมาให้นี่นอนอยู่นี่เองลูกรักของพ่อตัวนี้นี่ขวัญใจของพี่เลยนะฮะคือพี่บอกเลยนะครับถ้าให้เป็นที่หนึ่งในใจพี่ก็ให้เจ้า Yutyrannus แหละแล้วก็เดี๋ยวใช้ buff นะครับเร่งค่าหิวให้ด้วยนะโอ้โหทำไม buff มันแพงจังวะ buff ค่าหิวมันแพงจัดเลยน้องๆโอ้โห 1,800เลยเหรอโอ้ยใช้กุญแจ 1,800เอาไงดีวะเรามีเป็นล้านอะจะไปเสียดายทำไมจัดไปสิครับทุกคน เสียดายไม่ไหวเพราะว่าถ้ารอนานเกินก็ไม่ดี โอเคใกล้ตื่นอยู่วะเนี่ยเรียบร้อย ได้แล้วครับน้องๆโอ้โห แต่สิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่งนะครับน้องๆที่เราต้องมีนั่นก็คือไข่มุกขาวเพราะอานของเจ้า Yutyrannus นะครับต้องใช้ไข่มุกนะนี่น้องๆบริเวณนี้ก็มีนะครับนี่ตรงแถวๆหน้าถ้ำเยตินะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับไข่มุกนะก็มีน้องๆหลายๆท่านถามมานะครับบอกพี่ไข่มุกขาวหาที่ไหนนี่เลยถ้าน้องจะเอาไปทำอานของเจ้า Yutyrannus ก็ตรงนี้ก็มีนะครับหน้าถ้ำเยตินะแถวนี้ไม่มีปลาฉลามดุๆมาไล่งับเราด้วยนะโอเคบอกเลยว่าหาง่ายสบายอยู่ บอกเลยว่าของแท้นู่นๆอีกอันนึงสำคัญมากๆนะครับสำหรับไข่มุกเนี่ยอย่ามองข้ามนะโชคดีนะมันมาหลับตรงนี้บังเอิญนะเนี่ย <laughs> แล้วบังเอิญมากครับน้องๆที่มันอยู่ตรงนี้แล้วมีไข่มุก เมื่อก่อนพี่ก็ไม่เห็นนะเพิ่งเห็นนี่แหละครั้งแรกนะครับตอนเล่นโมบายยังไม่เห็นนะไอ้ไข่มุกตรงนี้ แต่ขึ้นไงวะเนี่ยจะหนาวตายก่อนไหมเนี่ยโอ้โหอยู่ในวันนี้ ขึ้นขอจะขึ้นหน่อยโอ้โห ขึ้นลำบากเกินบางที ชวบโอเคไปเจ้า กลับบ้านนะกลับบ้านอุ้ยไข่แห้น รีบไปรีบไปไข่แห้นขาเจ้า Yutyrannus พี่วะเนี่ยจะบอกนะว่ามันโดนปลาแห้นอยู่ ไปเอ้ยต้องไปช่วยมันก่อนแล้วน้องๆเอาหิวมา ฟับอ้าวจับไม่โดนจึ๊บไม้ดูจึ๊บนี่โอ้โหสุดยอดสบายแล้วทีนี้ <laughs> พี่บอกเลยโอ้โหใครยังไม่มีแมลงยักษ์นะครับรีบไปจับมาเลยนะ โอเคถึงบ้านแล้ว ตึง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 สุดยอดนี่สุดยอดนักสู้บอกเลยนี่แหละตัวโปรดของพี่ทุกคน โอเคซับออก่อนอยู่นิ่งๆนะไอ้หนู โอเคเดี๋ยวพี่จัดแจงก่อน ขอจุดยืนดีๆหน่อยอ่ะเรียบเลย เอาเรามาดูในส่วนของอานของมันนะครับ เราสามารถปลดล็อกอานของเขานะครับได้ตอนเลเวล พี่ปลดล็อกมาอย่างวะเนี่ยมันจะเคยปลดล็อกไปด้วยนะอาน Yutyrannus อ่ะนี่อันนี้เลยน้องๆก็ใช้ไฟเบอร์หนังเหล็กแล้วก็ไข่มุกขาวนะเอาไข่มุกขาวใส่ไป เราได้มาซะเยอะเลย ข้อดีเลยของแท้แล้วก็ craft เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ เลเวลเท่าไหร่วะพี่ก็จำไม่ค่อยได้นะจะอยู่แบบท้ายๆเลยนะครับน้องๆอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยจะจำได้น้องอยู่แบบ ลึกๆอ่ะมันท้ายๆเลยอ่ะ อยู่ไหนวะ อ่ะเจอแล้วนี่ไงน้องๆนี่เลเวล80นะครับก็สามารถ craft ได้นะครับน้องๆสำหรับอานเจ้า Yutyrannus นะปลดล็อกเตาเผาด้วย นี่ชุดดำน้ำจะเป็น ของเท่นี่ด้วยนี่ด้วยปลดล็อกไปก่อน เอาละเดี๋ยวพี่ก็จะใช้คำสั่งนะครับในการ เปลี่ยนสีของเขาด้วยนะครับไหนลองใส่อานสีเท่ไหม ชึบโอ้โหโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ต้อง test หน่อยแล้วปัดทางซ้ายคำรามแบบหงายหน้าเฮ้ยชัดหน้าคำราม แล้วปัดขึ้นเป็นการก้มต่ำคำรามแล้วท่าไหนมัน buff แล้ววะเนี่ย <laughs> คำรามแบบไหน buff เนี่ยปัดซ้ายอุ้ยปัดซ้าย ปัดทางซ้ายครับน้องๆอุ้ยทำไมมันอุ้ยดูออร่าดิ ดูออร่า buff อุ้ยเหมือนลูกบอลเกนกิเฮ้ยเหมือนกระสุนวงจักรของนารูโตะเลยแต่เป็นสีทองน้องๆปัดซ้ายนะครับเพิ่ม buff เฮ้ย buff ใกล้เต็มแล้ว อุ้ย buff เต็มโอ้โห buff เต็มโคตรเท่ทุกคน เฮ้ยโอ้โหอย่างเท่เลยพอ buff เต็มมันก็จะเป็นเหมือนพระอาทิตย์นะครับโอ้โหมีแฉกด้วยเฮ้ยสุดยอดอันนี้ของแท้ของดีเลยนะเนี่ย ว้าว เฮ้ยไหนลอง damage หน่อยสิเจ้าสามขาวพี่ขอ test หน่อยทำโอ้โห คำรามกระเด็นเลย อุ้ยดูโอ้ยเวลาคำรามใส่สัตว์ป่านี่แบบเหมือนจะโดน buff ขู่คำรามแต่มันไม่กลัวมันวิ่งใส่เลย <laughs> มันไม่กลัวพี่เลยแต่มันวิ่งใส่เลยว่ะไอหมอนี่แต่แกประมาทเกินไป เฮ้ยอย่างชอบพี่ชอบ buff จัดเลยว่ะ โอ้โห เอาไปเลี้ยงสักฝูงหนึ่งเฮ้ยแบบนี้เฮ้ยพี่ต้องไปจับมาเพิ่มอ่ะเฮ้ยแบบนี้พี่ต้องไปจับมาเพิ่มครับน้องๆ เอาละเปลี่ยนสีเรียบร้อยคราวนี้ก็มาอาละวาดกันน้องๆเป็นไงสีดำหางลายสีส้ม มาโอ้โห เป็นไงอย่างเท่ damage ใช้ได้เลยนะ damage พี่มองว่าแรงมากๆนะครับน้องๆไม่ใช่เป็นแค่ตัว buff นะ damage ไม่ธรรมดานะเนี่ยสำหรับเจ้า Yutyrannus นะโอ้โหดูดิ ของแท้ โอ้โหวิ่งขย้ำไม่บอกเลยวิ่งขย้ำ ขู่คำรามขู่ขย้ำฉายาเลยนะไดโนเสาร์ขู่ขย้ำนี่เลยฉายาพี่เลยเจ้าขู่ขย้ำนะโอ้โห น้องบอกเลยโคตรเท่ drop ทิ้งไปก่อน บอกเลยโคตรเท่ทุกคน โอ้โหบอกเลย ทุกกิริยาท่าทางมันไม่ว่าจะเป็นการกินเนื้อนะฮะการคำรามการกัดการเดินมันเท่มากอ่ะ พูดไปเดี๋ยวหาว่าอวย <laughs> ไม่ได้อวยความชอบโดยส่วนตัวโอ้โหไหนแถวนี้มีอะไรให้พี่อาละวาดบ้าง <laughs> อย่างเท่เลยว่ะ พี่ชอบเขิน <laughs> รู้สึกดีมีความสุขโอ้โห งาม งาม โอ้ยโอ้ยดู damage เรียบร้อยอุ้ย ดูดีมีความสุขสุดๆบอกเลยงาม งาม งามโอ้โห สายแตกคำราม กีดกล้องคำรามสุดยอด งำหูไส้แตก โอ้โห ของแท้ว่ะงำ งำ งำเน้นเน้นเนื้อเนื้อจะไปไหนแล้วขอคำใจใหญ่โตโตโอ้โห สุดจริงครับทุกคนไอ้นี่มันของแท้จ้าโอ้โหโคตรมันอ่ะโอ้โหยิ่งเป็นตัวเลเวลสูงๆยิ่งเล่นโคตรมันครับน้องๆโอเคมาทางนี้บ้างเซย มาอุ้ย เฮ้ยอัลฟาทีเล็ก โอ้โหแจ๋วเลยขอลองหน่อยละกันใครจะโหดกว่ากัน แบบนี้ก็ต้องทักทายแบบคู่คำรามโอ้โหไอ้พวกสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนี่วิ่งกระจายโอ้โห นี่ขู่ด้วยเสียง ยังไม่รู้จักเฮ้ยยังไม่รู้จักกลัวใช่ไหม นี่เนี่ยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบมาสิอัลฟาก็อัลฟาดิมาวัดกันหน่อยใครจะเป็นราชาที่แท้จริง มันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยวมาอุ้ยอุ้ยกัดกระเด็นอุ้ยกัดกระเด็น โอ้โหโอ้โหทีเล็กบอกเข้าไม่ถึงโอ้โหกินฟรีไปหลายดอก โดนไปหลายดอกเลยกินฟรีถอยหลังกัดนี่แน่เป็นไงโอ้ยกระเด็นก็อย่างเท่น้องๆ กัดแล้วอัลฟากระเด็นเลยเฮ้ยแรงกัดสุดยอดแรงปะทะตึงๆอุ้ยก้มไปกินเนื้อทำไมไอ้หนูอยู่แล้วสิน้ำ นี่ไง โอ้ย พี่ชอบท่ากัดมันมากเลย กัดแล้วทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นด้วยน้องๆนี่จ๋าว่ะโคตรเจ๋ง อย่างชอบทุกคนโอ้โหงานนี้ สุดในรุ่นสุดในรุ่นของแท้ต้องอยู่เทเลนัสแต่เหมือนทีเล็กมันเริ่มดันคืนแล้วว่ะเริ่มดันคืนว่ะเรามีอาการว่ะ เริ่มมีอาการจะตุยไหมเนี่ย มันจะตุยไหมเนี่ย เอาก่อนอย่าดันเข้าไปในที่มืดสิไอ้หมอนี่ กัดไม่ถนัด กัดไม่ถนัดเหรอฮะกัดไม่ถนัดเลยแกต้องตายนี่แน่ นี่แน่ มา มายำ ขายำ ขายำแล้วก็ขยำ ขยำไว้ ขยำไม่นี่แน่ นี่แน่ ไม่นี่แน่ไอ้หมอนี่ ถึกตายยากนี่แน่แกมันถึกทนจริงๆเลยไอ้หมอนี่เกินไปนะบางที อุ้ยอุ้ยไปหลังขาดไอ้มันเอาคืนอุ้ยหือเอาเรื่องใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มตายซะ ยังไม่ตุยอีกยังไม่ตุยอีกไอ้หมอนี่ เรียบร้อย ให้มันรู้ว่าโอ้ไผ่มันไผ่โอ้โห ตึงเอาเรื่องของแท้น้องๆคำราม ขู่ขย้ำไม่ได้ขู่ขย้ำด้วยนี่ ตอนคำรามอย่างเท่ถ้าถามพี่ว่าตัวไหนเท่สุดนะในบรรดาไดโนเสาร์นะครับที่พี่รู้จักนะ โดยส่วนตัวนะ ไม่รวมประโยชน์นะ Yutyrannus มาที่หนึ่งสำหรับพี่ครับในดวงใจโอ้โหอย่างตึงคือแม่พูดเดี๋ยวหาว่าอวย อู้อย่างเท่เลยน้องๆโอ้โหดูดิคำรามทีแบบฝุ่นกระจายสุดยอดโอ้โหอย่างเท่ ของเท่นี่แหละคือสุดยอด อันดับหนึ่งในดวงใจ ได้ขี่แล้วมันรู้สึกว่ามีพลังสำหรับเจ้า Yutyrannus นะครับน้องๆมันเป็นอะไรที่โคตรแบบ perfect มากเลยน้องๆชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะเฮ้ย T-Rex ตัวนั้นสีสวยจังวะ สีสวยจัง ไอ้หนู จะเข้ามาเหรอนี่คำรามร้องเรียกก่อนนี่คือการขู่นะถ้าไม่หนีไปรับรองแกตุย นิ่งนิ่งยัง อันนะมีขู่กลับแบบนี้ก็ต้องเจอขู่สวน มาดิมาไขว้กันหน่อยคำรามโอ้โหทีเล็กยังกระเด็นชะงักไปดิขู่ขย้ำ ขู่ขย้ำ ขู่ขย้ำ ขู่ขย้ำเขี้ยวอสูรเป็นไงล่ะเรียบร้อย ให้มันรู้บ้างว่าไผ่เป็นไผ่ เอาละครับน้องๆสำหรับ EP นี้ก็คงต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโหพี่ชอบมากเลยจังหวะมันคำราม <laughs> โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวตัวหน้านะครับเราจะไปจับตัวอะไรกันเดี๋ยวก็เราติดตามเลย